สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเซลบอมบายพาสนะครับ วันนี้บอมจะพาทุกคนนะครับ มาดู revo หัวเดี่ยว 4x4 แต่งแบบ GRS4 ที่แรกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการใส่ชุดแต่งหน้า GRS4 นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่ นะครับ เป็นสไตล์ GRS4 นะครับ มีโลโก้ GR นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ซุ้มนะครับ ซุ้มล้อนะครับ พร้อมกับตัว ไฟตัดหมอกนะครับ ดีไซน์แบบ GRS4 เลยนะครับสังเกตว่าซุ้มล้อเนี่ยก็จะมีความโป่งนะครับแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของกระจังหน้านะครับ ตัว GRS4 แบบนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับก็จะมีการใส่แผ่นกันกระแทกนะครับ แบบนี้ นะครับ ตกแต่งเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ โอเค ในส่วนของล้อนะครับ ล้อก็มีการเปลี่ยนนะครับ ใส่ล้อแม็กนะครับ ลาย แฟชั่นเมกานะครับ แล้วก็พร้อมกับยางนะครับ เป็นแบบออฟโรดนะครับ แบบนี้เลย ให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเค ขนาดล้อนะครับก็จะเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับ พร้อมกับยางออฟโรด นะครับ ในส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีการติดตั้งนะครับ บันไดเหล็ก นะครับ มีโลโก้ GR แบบนี้ด้วยนะครับ สไตล์ลุยๆครับ เข้าสวนเข้าป่า นะครับ ที่แปลกตานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกหูช้างนะครับ แบบนี้ นะครับ บานค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็เห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับ ข้างหลังก็มีการใส่ซุ้มล้อนะครับ แบบนี้นะครับ ซุ้มล้อ เหมือนกับข้างหน้านะครับ แล้วก็ มีการใส่กันชนเหล็ก ข้างหลัง นะครับ ตั้งเข้าไป แบบนี้เลย โอเค แล้วก็มีกล้องท้ายนะครับกล้องท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งกล้องท้ายด้วยนะครับ ไฟ ท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับตัวนี้ สวยงามมากๆครับ ตกแต่งมีรถพร้อมรับเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบนะครับ 4x4 หัวเดี่ยว เน้นบรรทุกของ นะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ทางลูกรัง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบแต่งแบบไม่เหมือนใครนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบนะครับดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อมาที่เบอร์ 065-650-5989 065-650-5989 หรือว่าจะทักมาที่เพจเซลบอมบายพาสนะครับ มี 3 ช่องทางนะครับ มี TikTok มีเพจ แล้วก็มี YouTube นะครับ ใช้ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเซลบอมบายพาสนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวรถ เรื่อยๆนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ